สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้แม่ลูกอ่อนพาพี่น้องมากิน
สวัสดีครับ
นี่จ้ะลวกผักผักหยังน้อข่อยลืมซื้อพี่น้องที่มันเป็นอย่างๆนะคะ พี่น้องแล้วก็ปลีนะคะ ปลีสุกปลีลวกปลีต้มนะคะ พี่น้องแล้วก็มีแตงกวามีข้าวโพดอ่อนตกแต่งด้วยใบสลัดนะคะ อีแม่เพิ่นเฮ็ดอ่า ต้มจืดหมูสับใส่ยอดตำลึงให้ค่ะ แล้วก็มีตำแจ่วแบบแม่ลูกอ่อนนะคะ พี่น้องบ่ใส่หอมแดงหอมแดงเด้อเพราะว่าหลาแพ้หอมแดงแล้วก็เพจมิวสิกเพิ่นกินนี่นะคะเบิ่งพี่น้องสินค้าติดติดอันดับทางเพจนะคะ นี่ น้ำพริกปลาดุกนะคะ แห้งแล้วก็แจ่วบองสุกแห้งนะคะ
เจะบองสุกแห้ง
ขายดีค่ะพี่น้องจ๋าแนะนำลูกค้านะคะ เอาไปเป็นแพ็คคู่แบบนี้เด้อพี่น้องคลุกเข้าใส่กัน number one เลยค่ะ ความแซ่บเอากินข้าวมาที่นี่
ใช่ number one
แซ่บ แห้งก็คือแห้งเลยนะคะ มันจะเป็นผงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย
บ่เปียกบ่เมียกบ่เหม็นบ่คาวนะคะ
เป็นปันเนี่ย
ปลาดุกฟูก็จะเน้นปลาดุกฟูนะคะ
นี่เนื้อปลาดุกล้วนๆเลยนะ
เออปลาดุกเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง
นี่เนื้อปลาดุกเลยเนี่ย นี่เวลากินมันต้องใส่กับปันนี่
อืม
เพราะว่ามันจะ มันจะผสมกันพอดีเค็มเค็มหวานหวาน
อืม
นี่
แดดเดียวอีแม่เพิ่นตากแล้วก็มักให้จ้ะ
ใส่ไปเลย
อืม
อืมตักแบบเชี่ยวฮอก
อืมจะหก
มันฮอกจริงไงนี่ตักไม่ระวังกัน รืดลงไปข้างหลังเลย
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อร่อย
ผสมกันเป็นอย่างเงี้ย
มันจะเข้ากันมากเลยค่ะ อร่อยหอม
อืม
หอมนัว
กินกับอันนี้กัน ยิ่งอร่อยเลย
ยอดตำลึงอยู่ข้างล่าง
อืม
ตำลึงกะอืดอืดพี่น้อง อีแม่ว่าย่างมืดตลาดสด มีอยู่เจ้าเดียวกำเดียวตั้งหาก น้องยู่อยู่กับยายจ้ะเมื่อกี้เสียงห้องแอแออยู่ อร่อย กินแบบแม่ลูกอ่อนกับแซ่บไปอีกแบบจ้ะ
ต้นไม้เอกก็ค่ายก็จะไม่ก่อยตำเป็นพงเนี่ย เอามากินกับข้าวสวย
หน้าตาเป็นแบบนี้พี่น้อง อันเนี้ยแจ่วบองสุกแห้ง อันเนี้ย น้ำพริกปลาดุกฟูนะคะ พี่น้องแบบแห้งทั้งสองเลยเด้อค่ะ พี่น้องจ้าเราลาก็จะแถมกระปุกให้พี่น้องไปน้ำเด้อค่ะ และผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเลยจ้ะ ขายดีมาก รับประกันเลยค่ะ ลูกค้าซื้อซ้ำ สินค้าขายดีของทางเพจ
กินแล้วก็ติดใจ
อืม ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ เฮ็ดแบบนี้เพราะว่าพระเอกมิวสิกเนี่ย เพิ่น บ่มักกินปลาแดกที่ กลิ่นเหม็นคาวแม่นพี่น้อง ปลาดุกฟูก็อยากได้ปลาดุกฟูแบบน้ำพริกปลาดุกก็คือปลาดุกอีหลี มีความหอมนิดๆของเครื่องสมุนไพรเบาๆนะคะ บ่แม่นว่ายำเข้าไปนี่บ่พอหยังเลย อืม ตักโรยให้พี่น้องดู อืม
อืม
อืม โรยสูงๆเนี่ย เป็นผงแบบเนี้ยพี่น้อง
อ๋อนี่เจอบองสุกแห้งว่ะ
แจ่วบองนี่ก็ ข่าตะไคร้ปลูกเองเด้อค่ะ ปลูกอยู่หน้า เป็นสวนเลยค่ะ
เอาคนคนคนผสมกันนิดอืม
อืมลูกห้องอันนี้บ่พี่น้อง อยู่กับอีแม่เพิ่นล่ะ
เอเอเอตื่นแล้วเอ
อืม น่าจะเสียงน่าจะเปลี่ยนเพิ่มเพิ่น พี่น้องเพิ่นแนะนำอันอันเมนูหนึ่งอิหยังเกาะ ดอกหอมไหม
เปิดดอกหอม
ผัดเออแต่ลาบลาบพิษเด้อพี่น้อง ลาบพิษดอกหอม
มีกลิ่นหอมไม่ได้
น้ำนมหายเลย
แล้วไปตั้มกินไหม <laughs> โตตีเดียว หายไปเลย
อืม จะเรื่องอาหารพี่น้อง มีน้ำพริก
ไม่ไม่ป้าป้ายชอบ จ้างลูกเจ้าอะสั่งให้หน่อย
คุณแม่คุณยายอ่ะคุณป้า เราดูคลิปเยอะ
อืม ก็ไงเกิดกันเนาะ เราจำ
ไม่จำเป็นว่าต้อง มาสั่งของก็ได้นะคะให้กำลังใจกันแบบเนี้ยล่ะก็ฮักแล้วก็ดีใจแล้วก็ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ เป็นคนคุยด้วยกันแล้วต้องซื้อของกันอย่างเดียวถึงจะคุยกันไม่ไม่ไม่จำเป็นนะคะ ก็ซื้อของกับ บอกกันเล่นกันได้ค่ะพี่น้อง อยากกินยังค่อยซื้อก็ได้ แค่เบิ่งคลิปให้อยากก็โอเคแล้วพี่น้อง เบิ่งคลิปแชร์ให้แล้วก็เป็นพระคุณหลายแล้วค่ะ
กดตุกใจกดแจ้ไปกัน คนละหนึ่งแจ้ พอแล้ว
ข้าวหนูจะหมดแล้วอร่อย เมื่อเช้านี้ก็กินต้มจืดตำลึงเนาะ ตำลึงหายาก เดี๋ยวขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง
ห้ามมาเกิดป๊อป
กะเพราหนูก็กินได้ ใบกะเพราอ่ะ พี่น้องเป็นคอมเมนต์มาบอกว่าผัดกะเพราแบบแบบไม่ใส่พริก
ผัดแห้ง ผสมมันคนละช้อน จะบอกว่าอร่อยมาก ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ
หมูแดดเดียวอร่อยดีเนาะ
อืม
เผ็ดมันนิดๆอ่ะ แซ่บ มื้อนี้ฝนตก ตกแห้งพร้อม อร่อยไหม
อร่อย อืมเข้ากันเลย
หมดคนละถ้วยให้เขา มันอยากจิ้มของข่อยอยากรู้ว่าเป็นจั่งใด แซ่บ
อยากอยากจิ้มเลยอะ
อร่อยไหม
อืมก็อร่อยดีนะนี่อร่อยอีกสไตล์หนึ่ง
เมนูแม่ลูกอ่อนเนาะก็แซ่บเลยแบบนี้แหละ ผักอิหยังก่อนเนาะลืมชื่อ
พักเลย พักหลังเลย
มันจะ เออน่าจะใช่
อืม
ที่มันเป็นยางๆอ่ะ
นั่นแหละ
ผู้เฒ่ามากิน
แมคโครก็ไม่มีหรอกพักวันเนี้ย <coughs> แมคโครก็ไม่มีหรอกพักแบบเนี้ย <coughs> ต้องซื้อในตลาด แมคโครมีปักเบสิก กินคนเดียวไม่อยากมาจ้องกระปุกอ่ะ
ไม่มันดอกเอากิน
ต่อให้สองคนก็ยังไม่หมด
อืม ยกเป็นกินโป้มนี้ยังเหลืออีกอยู่พี่น้อง
อืม
ให้กระปุกขั้นเหมือนด้วย
กินในหมดก็ปิดป้าแล้วใส่ตู้เย็นมา มากินกินกินวันหลัง
โอ้ของคอ แซ่บ หมดคนละตัวเลยพี่น้องเขา ปลาหมดไหม
อืม
เนี่ยพี่น้องเมนูง่ายๆที่กินยังไงล่ะกับบ่เบื่อนะคะเอา ก็ได้ฝากก็ได้จากกันไปนะคะฝากไว้ด้วยกันค่ะ แจ่วบองสุกแห้งนะคะพี่น้องโอ้ตายหาเลย แจ่วบองสุกแห้งนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ น้ำพริก ปลาดุกแบบแห้งนะคะพี่น้องจ๋านี่แหละ อยากจะให้กระปุกไปใส่พร้อมด้วยค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจกะอยากจะลองชิมนะคะรสชาติเป็นยังไงแล้วก็สอบถามข้อมูลรีวิวเพิ่มเติมมาทางแชทหรือเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอได้นะจ๊ะการันตีด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเป็นสินค้าขายดีมากเลย สองตัวนี้นะคะ ลูกค้าที่เพิ่นเคยกิน กินประจำเพิ่นจะสร้างเป็นแพ็คคู่แบบนี้ด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะเอาไปคลุกใส่ข้าวร่วมกันนะคะมันจะหอมกลมกล่อมจะนัวแซ่บมันไปร่วมกันได้ดีค่ะขนาดจ้ะพี่น้องจ้าเอาสำหรับคลิปนี้ล่ะพากินกระเพามิสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า